ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมพ้นนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคย หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยนะคะแม่ปอทำงานแต่งหน้ารับให้น้องๆบัณฑิตนะคะ ที่รับดอกไม้ราชภัฏอุบลเสร็จแล้ว แล้วก็มีต่ออีกวันพรุ่งนี้ตอนเช้า ตอนเย็นตอนนี้ว่างก็เลยมาเที่ยวนะคะ มากินข้าวกับพ่อบีทนะคะ แล้วก็มาเที่ยวร้านของคุณแม่ ซึ่งเป็นอ่าเราตามภาษาบ้านเฮากันเลยเพิ่นก็เคยเป็นเป็นกระเทยแบบว่า เป็นแบบผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองอุบลเลยนะคะเพราะว่า ปอนี่ก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดงานนำเพิ่นแล้วก็มาใช้ชีวิตนำเพิ่นในช่วงหนึ่งตอนเป็นกระเทยน้อยเพิ่นก็หลักการดำเนินชีวิตในการทำงานในในการอ่าเพิ่นสั่งสอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่กี้เคยมาเคยมาเล่นมากินอยู่นี่เคยมาเฮ็ดงานนำเพิ่นก็เลยมาอุบลทั้งเทื่อก็คิดฮอดแล้วตอนนี้คุณแม่ก็มีร้าน wedding แล้วก็มีร้านคาเฟ่ที่ยิ่งใหญ่มากก็เลยจะมากินข้าวที่นี่นะคะแล้วก็จะไปดูข้างในกันค่ะนี่นะคะชื่อร้าน นี่นะคะริมนาคาเฟ่นะคะริมนาคาเฟ่ซึ่งอยู่ อยู่อ่าออกนอกจากอุบลมากนะคะเป็นเขตของอำเภอวารินชำราบนะคะอำเภอวารินชำราบอ่าอยู่บ้านทุ่งเกษมถ้าออกถ้าออกมาก็ออกมาทางอำเภอ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามคุณแม่อีกทีนึง เนี่ยค่ะร้านคุณแม่แล้วก็เราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะว่าร้านคุณแม่จะสุดปังขนาดไหนแล้วอาหารจะอร่อยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ สวยมากเลยเราเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน ตกน้ำ นี่จะแบบเจ้าหญิงนะคะก็จะแบบเจ้าหญิง ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำนะนี่ นี่จะเป็นเจ้าหญิงตรงนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปตรงนี้ อยู่หนองหน้าพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศที่ว่าริมนาคาเฟ่นะคะ เราก็มาถึงตรงเป็นร้านคาเฟ่แล้วนะเดี๋ยวจะเข้าไปหาคุณแม่กันนะคะเข้ามาเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องปอโอ้ย
อันนี้คือคุณแม่ตู่นะคะอุบลค่ะ
แม่ตูค่ะสาวอุบลก้นบานทงค่ะแม่ตูสวยๆค่ะ
ขอกอดก่อนกอดก่อนขึ้นหอดหลายบ่ได้บ่ได้หอดโดน นี่นะคะคือ อันนี้คือแม่ตู่กับเคยเป็นแบบ ก็เอาแบบเป็นกระเทยที่แบบว่า
อุ้ย อุ้ยแม่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเท่าลูกควาย
โอ้เป็นผู้หญิงบอกเออคือ คือ คือแบบว่า อ่าไทยกับเทยเฮ้าเมื่ออุบลเนี่ยกับแบบเพื่อนก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็ทุกคนก็ให้ความเคารพแล้วก็คุณแม่เป็นอ่าไอดอลของหลาย ๆ คนที่ในการใช้ชีวิตในการอะไรหลาย ๆ อย่างทุกอย่างเลยแหละแล้วก็เพื่อนก็ให้โอกาสกับหลาย ๆ คนแม้กระทั่งการทำงานแม้กระทั่งคำสอนอะไรเลยแล้วก็ต้นคลิปที่แม่ปอพูดไปก็คือได้หน่อยๆคือกับได้มีโอกาสช่วงหนึ่งมากมาเรียนมาเรียนกับคุณแม่อยู่นี่ใช่ร่วมงานแล้วก็
ใช่ใช่ใช่เราได้มีโอกาสร่วมงานกันอยู่ค่ะกับน้องปอ
นอกจากงานคุณแม่ก็ได้อ่าสั่งสอนให้ความรู้ให้อะไรแบบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเพราะว่าเขาเป็นกระเทยคุณแม่ว่า
แมนแม่คุณแม่เนี่ยเป็นรุ่นบุกเบิกค่ะเป็นใบเบิกทางค่ะก็เป็นเอ่อถ้าถ้าเป็นกองทัพก็คือทัพนานะคะขั้นขากระโดนขากรแต่ว่าอันนี้ตู่
แม่
never die ค่ะ
ถ้าไม่ตายบอก
ถ้าไม่ตายค่ะก็เป็นอ่าไม่ใช่ว่าเป็นตัวอย่างของเด็กๆนะสำหรับคนที่ฉลาดก็เลือกเอาที่จะเป็นไอดอลได้เนาะบางอย่างที่เราชอบคือไม่ต้องทุกอย่างนะคะลูกหลาค่ะ
อ่า อ่าแล้วแต่ว่าคุณแม่ก็เป็นที่รักของทุกๆคนแล้วก็กระเทยผู้ใดมากก็ต้องมาบ่ายคุณแม่ขอพรคุณแม่ว่าคุณแม่เป็นเป็นอ่า
ค่ะ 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 เสาหลักเมืองอุบลวะ
เสาหลักเมืองอุบลเออ <laughs> แล้วก็อ่านอกจากร้านเวดดิ้งที่คุณแม่เฮ็ดไปแล้วตอนนี้ก็คือมีกิจการคือริมนาคาเฟ่
ริมนาคาเฟ่ค่ะลูกหลาเอาแม่แม่ตู่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็คือ
อ่า ช่วง
ช่วงโควิดเข้ามารอบแรกมีนาหกสามค่ะแม่ตู่เริ่มคิดแล้วก็เปิดเก้ากันยาหกสามอันนี้ก็ได้เจ็ดเดือนค่ะ
โค ช่วงโควิด อืม เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนโควิดก็ยังไม่หนีแต่เราก็สู้ตายค่ะหมายความว่าแบบว่าแต่ก็คอนเซปต์ของแม่คือกอดอาชีพเดิมแล้วก็เพิ่มอาชีพใหม่นะคะก็คือยังยึดอาชีพเดิมอยู่นะคะ
สู้ตาย เบิ้งที่หลักคุณเบิ้งพี่น้อง
ก็นี่แหละก็ลงทุนไปไม่เยอะหรอกค่ะสี่ห้าล้าน
ใช่ เสีย เอาเอาเอาถ้าเอาความเป็นจริงเนี่ยคุณแม่ไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวอยู่บ้านเฉยๆคุณแม่ก็พออยู่พอกินแล้วแต่ว่า
แมน เขาเรียกไม่มีมีคนบอกว่าไม่เหนื่อยเหรอแต่แบบว่าแม่อยากจะบอกว่าเหนื่อยมันมีสองอย่างคือเหนื่อยแบบสิ้นหวังกับเหนื่อยแบบมีความหวังเนาะเราเหนื่อยแล้วก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อืมอ่า เห็นบ่พี่น้องแค่ฟังซ้ำนี่ก็ฮู้แล้วว่า อ่าเวลามาหาคุณแม่เนี่ยจะได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตให้แบบ
<laughs> ได้ได้ได้ค่ะลูกหลาน
เรามีกำลังใจในการคือแบบว่านี้เราก็ยังเด็กขนาดคุณแม่แบบอายุมากกว่าเราแต่แกก็ยังแบบว่าสู้
แมนใช่ค่ะ เออน้องก็กำลังบอกว่าแก่เนอะลูกเนาะปีนี้ก็ห้าสิบแปดอีกสองปีแม่ก็เกษียณแล้วค่ะปีกว่าๆไม่ถึงสองปีดีก็เกษียณ
<laughs> แต่ยังสาวยังสวยมากยังสาวยังสวย
จริงๆก็ตั้ง กะจะทำสวนเกษียณ
ใช่ไหมคะ
ลูกก็บอกว่าเอ้าแม่แต่เฮ็ดสวนเกษียณมันสิมาแต่ผู้เฒ่าได้ว่าสั่งก็เลยบอกว่าโอ้ถ้างั้นไม่เอาก็ได้เป็นริมนาคาเฟ่
อ๋อ เมื่อเนียนปอมาแต่งหน้ารับปริญญาแล้วก็บวยก็เลยว่างตอนแรกก็เลยมากินข้าวที่นี่แล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆแล้วรสชาติอาหารเป็นยังไงน้องปอขา
อัน ที่ได้ทานไปอ่ะส้มตำคือเลิศมากแล้วแล้วก็
เลิศ ส้มตำของแม่ตู่นี่อร่อยเลียศอกคอนเซปต์ค่ะ
อร่อยแล้วก็ มันมันจะนัวแบบว่านัวในห้องแอร์แบบมันบ่บ่เหม็นนะพี่น้องว่า
ว่าตวงเป็นตาสร้างอ่ะก็เห็นปลาแดกตวงบ้านเฮาน้ำขายน้ำงานวัดงานอย่างสิมันก็คนละตวงอยู่นะคะ
แม่บ่ตรงจะสร้างแมน ใช่ นอกจากตำบักหุ่งกับ signature เลยต้องผัดไทยผัดไทยกุ้งสดผัดไทยตัวใหญ่อันกุ้งกุ้งตัวใหญ่แห้งกุ้งกุ้งตัวใหญ่แห้งแล้วก็ปอก็กินสเต็กไปด้วยสเต็กปลา
ผัดไทยค่ะผัดไทยกุ้ง ค่ะค่ะ อ๋อน้องปอทานสเต็กเหรออ๋อค่ะค่ะค่ะ
สเต็กปลาอร่อยมากมันมีน้ำสลัดอร่อยแล้วก็อ่าน้ำซอสก็อร่อยแล้วก็อ่าพ่อบีก็กินข้าวผัดโอ้ยไม่ใช่ข้าวหมูทอดกระเทียมก็อร่อยแล้วก็นอกจากอาหารเหล่านี้คุณแม่ขายอย่างแน่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็ทุกอย่างนะคะจริงๆอาหารของแม่นี่จริงๆลูกค้าก็ชอบมาถามหาว่าเออมีปูมีปลาโน่นนั่นไหมจริงๆของแม่มันเป็นสวนสามสไตล์สวนอังกฤษสวนป่าแล้วก็สวนทุ่งนาหรือสวนน้ำนะคะฉะนั้นอาหารก็เอาทางยุโรปมาเป็นพวกสเต็กสปาเกตตี้พวกอะไรต่างๆเนี้ยค่ะแต่ signature ก็เป็นพวกผัดไทยพวกอ่าหมูฮ้องพวกอ่าเดี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก๋วยจั๊บมีหมดเลยค่ะนะคะ
มี อืม อืม อืม
เมนูเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนสวนเนี่ย เดี๋ยวโครงการแม่ตู่ก็จะทำเป็นโฮมสเตย์นะคะแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ
อืมไปเรื่อยๆไม่
พวกนี้จะไม่หยุด ไม่หยุดค่ะนะคะ ตู่ never die ค่ะนะคะ
ถือว่าได้
เพราะว่าตีตีสามตีสี่แม่ตู่ก็จะตื่นมาแล้วก็คิดทำการบ้านทุกวันค่ะนะคะ
อืม เพิ่นตื่นแต่เช้าเลยพี่น้องตื่นแต่เช้าเพิ่นอันปอนี่ตื่นตื่นประมาณสักวันตื่นหกโมงเจ็ดโมงสว่าเช้าแล้วเด้
ตื่นเช้า ค่ะ ก็จะเห็นเห็นแม่ตู่โพสต์แล้ว
โพสต์โพสต์เพิ่นเดี๋ยวสองชั่วโมงที่แล้วโอ้ยคุณแม่คือตื่นแต่เช้าเลยแล้วสินะนะคะ
ว่ามันตื่นมาโพสต์แล้วก็นอนแต่ได้ตื่นมาก็โพสต์แล้วก็ในหนึ่งวันเราก็จะมาเขียนว่าเราจะทำอะไรวันนี้ร่างไว้สักสิบข้อร่างไว้สักสิบข้อวันนี้เราจะทำอะไรก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าวันหนึ่งเราทำได้ห้าอย่างถือว่าเราผ่านวัตถุประสงค์นะคะ
ตื่นเช้าเอง แม่น อ่า แม่นค่ะเห็นบ่
ตอนเช้าคือสมองเราจะปลอดโปร่งเมื่อคิดอะไรแม่ตู่ชอบแต่งกลอนอะไรหรือว่ามาเดินตามสวนตัวเองนี่แหละเวลาความสุขเราสร้างไว้เผื่อตัวเราแบบแก่ตัวมาค่ะคอนเซ็ปต์ก็คืออยู่ในที่ที่เราปลอดภัยและมีความสุขและไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ
อ่า แล้วที่หลังพี่น้องเห็นบอฟัง
กับฝากช่อง YouTube แม่แม่แม่ก็ต้อง
แล้วก็คุณแม่ก็มีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะคะมีช่อง YouTube เออ
อ่าค่ะค่ะค่ะช่อง YouTube นะคะฝากด้วยนะคะสาวอุบลคนบ้านทงค่ะตู่ชลิตาผ้าโสเหล่ค่ะสิผ้าโสเหล่แบบคักๆนะคะ
อ่า อ่า แล้วแล้วแล้วในช่องคุณแม่จะเป็นประมาณใดเพื่อให้เอฟซีติดตาม
ประประมาณส่วนมากจะเป็นสายห้าค่ะนะคะสายฮาค่ะ
สายห้ามันบอ
กับข้อคิดต่างๆนะ
เพราะว่าชีวิตของแม่ตู่ก็อยู่กับเสียงหัวเราะค่ะนะคะเป็นภาษาอีสานค่ะพญาค่ะพญาพยางค่ะนะคะ
แมนค่ะอยู่น้ำเพื่อนสบาย เพราะว่าคุณแม่เนี่ยร้องหมอลำลอยเพลงม่วนนะคะม่วน
แม นค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้าทุกคนอยากดูก็เข้าไปติดตามในช่องเพราะว่าคุณแม่จะเป็นนักร้องด้วยเป็นหมอลำด้วย
ค่ะ เป็นหมอลำค่ะห้องเพลงสากลสากลได้เบิร์ดค่ะ
แมนล่ะครับ แมนแล้วก็นักร้อง
เบ้าได้สามเบ้าได้สี่ภาษาค่ะ
ภาษาอะไรเนี่ยแม่ภาษาอะไรเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย
เขมร
เขมรหนึ่ง
เขมรแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะเขมรแล้วก็ลาวแล้วก็ไทยตัวเนาะอืม
สอง โอ้ นะคะนี่แหละมาหาเพื่อนย่าไหนกันร่วมหัวมวลตลอดพี่น้องนะคะ
เออ ค่ะ
แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบนอกอีกทีนึงแล้วก็ดูบรรยากาศในร้านใช
ค่ะ ค่ะ สวนของเราเนี่ยจริงๆยาม่ค่ำคืนมันจะมันเป็นสวนอังกฤษอันนี้คือแม่ตู่ไปมา
อืม
ยี่สิบสามสิบ ประเทศก็เก็บแรงบันดาลใจมานะคะ
อืม แล้วก็มาทำ
พอโควิดมาปั๊บเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยเงินที่เราโชว์ statement หรือที่เราเก็บมาตั้งแต่เป็นกระเทยหัวโปกนะลูกเนาะจนผมงอก
บองออกแล้วทีละที่จะเป็นสีเหลือง
<laughs> กับว่างอกเพราะว่าโกกสีทองไว้ย่ำไปเมืองนอกฝรั่งก็จะบอกว่าโอ้
เออ
<laughs> มักแห้งทรงผมเลดี้กากานะคะเดี๋ยวเราพาไปดูสวนอังกฤษกันนะลูกเนาะ
เออค่ะ เดี๋ยว นะคะแล้วก็นอกจากอาหารก็จะมีคาโซนคาเฟ่ที่เป็นน้ำ
ค่ะ ค่ะโซนคาเฟ่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มี ทุกอย่างเลยกาแฟมีให้หมดเลยนะคะ
พวกนี้ค่ะแบรนด์กาแฟนะคะ ตัวนี้บาริสต้าเราก็แบบว่าคัดสรรมาแบบเยอะนะคะตัวนี้จะปิดร้านแล้วเพราะว่า
ค่ะ ก็ปิดร้านแล้วค่ำแล้ว
มันเกือบจะสองทุ่มแล้วค่ะนะคะก็
ใช่ นะคะ
จริงๆเนี่ยอนาคตก็คืออาจจะมีโฟกซองกลางสวนหรือมีจัดปาท่งปาร์ตี้แต่ข้างบนจะมีคาราโอเกะอยู่ค่ะนะคะแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยง
อืม เพิ่นบ่หยุดพัฒนาเลยไม่หยุดพัฒนาจริงๆนะคะแล้วก็
ค่ะไม่หยุดพัฒนา
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของแม่ด้วยนะคะ ของแม่ตู่
แล้วก็ของน้องปอด้วย
ของแม่ของแม่ปอด้วยคือช่างแต่งหน้าแสงทองไปแล้วแล้วก็ช่องคุณแม่ชื่อ
อ่าสาวอุบลคนบ้านทงค่ะ
สาวอุบลคนบ้านทงนะคะ แล้วก็
บ้านทงคืออยู่บ้านทงเกษม
แล้วก็ใครที่มาอุบลก็สามารถแวะมาทานอาหารที่นี่ได้ ริมนาคาเฟ่บ้านทุ่งเกษมอำเภอวารินชำราบด้วยกันออกจากอุบลประมาณกี่กิโลแม่
ค่ะ ค่ะถามหาไม่ออกจากอุบลเจ็ดกิโลกว่าๆนะคะเจ็ดกิโลกว่าๆค่ะ
เจ็ดกิโลกว่าๆนะคะ
อาณาจักรใหญ่มาก
ค่ะโอ้
อาณาจักรใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของแม่ตู่คือกรุงเทพเป็นของทุกคนอุบลเป็นของแม่ตู่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลาคลิปไปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบนอก
โอเคฝากติดตามน้องปอด้วยนะคะโอเคมีความสุขทุกท่านค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เธอจัง
เราจะไปตัด
เธอจังปากอัน
ฟังหมด
ลิงก์ช่องคุณแม่
เออ
ใต้ YouTube เธอ เธอจะไปเซ็นเตรียม
เปิดเพลง
บอบอปีเดี๋ยวน้อง
เปิดเพลงเลย
อ่า
เอ๊ะมาดูโซนคาเฟ่กัน
ไอ เออน้องน้องมุกขึ้นไปเปิดข้างบนก่อนดีกว่าลูก
เปิดเพลงได้เลย
พอดีเลยอย่างเข้าตากันเพราะว่าเพลงมันไม่